สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง <laughs> สวัสดี <laughs> ขอโทษขอโทษ โบดีจับเดย์ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพ่อมึงตาทุกท่านกันนะคะวันนี้ก็มาพบกับ Mena อีกแล้วในช่วงของ Mena S.I.L.D 321 Punthamon วันนี้นะคะ Mena จะพาเพื่อนๆมาดูตัวละครใหม่ของ Mena นะคะมีอยู่ด้วยกัน2ตัวค่ะ ซึ่งเป็นตัวที่มาจาก Makeness ค่ะเป็นตัวที่คุณ TNT ทำให้แต่ว่า อีตัวเนี้ยไม่ได้ทำนะแต่ว่าเราคิดเองไงเราติด Makeness แล้วอะตอนเนี้ย เธอคนนี้นะคะคือใครแล้วตัวของเธอเนี่ยเธอเป็นใครแล้วทำไมเธอต้องมีข้อเกี่ยวข้องสิ่งเกี่ยวข้องกับ Mena ด้วย เธอคนนี้นะคะมีชื่อว่าเอเจนต์0099 Punthamon หรือ ชื่อจริงๆของนางอะเอาชื่อจริงๆของนางที่เป็นภาษาไทยนะนีม่าใช่ เธอชื่อนีม่าค่ะแต่ว่าเธอชินกับชื่อเอเจนต์ ซึ่งเอเจนต์0099 Punthamon เนี่ยเธอเป็น หญิงสาวชาวเนวาดาซึ่งเธอ มีอาชีพเก่าก็คือเป็นแม่บ้านแล้วก็ขายกัญชา ซึ่งเธอเนี่ยคือน้องสาวของแม่ Mena แล้วก็ ตัวของเธอเนี่ย เป็น สาวคลั่งรักเธอเป็นสาวทอมบอยความจริงเอเจนต์นางชอบผู้หญิงนะชอบผู้หญิงด้วยกันน่ะมึงนึกสภาพอยู่นะ <laughs> กูนึกอยู่นะคือเพื่อนๆคงสงสัยว่าพี่นึกอะไรอยู่ ก็คือเอเจนต์เนี่ยตอนที่เธออ่ะยังอยู่กับพี่สาวใช่ไหมอยู่กับแม่ของ Mena เนี่ย ตอนที่พี่สาวของเธอหรือแม่ของ Mena เนี่ยถอดหน้ากากเธอแอบวิ่งเข้าไปจูบและเลยเป็นเหตุผลที่ Mena ได้ติดเชื้อสายเนวาดามาด้วยมึงงงไหมไปจูบพี่สาวแค่เนี้ยพี่สาวยังไม่ได้ท้องเลยแล้วแบบ พี่สาวก็ได้รับความรักจากน้องที่แบบวิ่งเข้าไปจูบและน้องเหมือนเป็นเลสเบี้ยนน่ะแต่ความจริงแล้วว่า ไอ้เธอคนเนี้ยมันเป็น ทอมบอย ซึ่งพอไอ้แม่แซนหรือพี่สาวคนโตของ SCP 123 มันเห็นอย่างนั้นนะเกือบจะก็คือจะแจกเหมือนแจกหมัดซึ่งเอเจนต์เนี่ยเธอเหมือนชอบผู้หญิงด้วยกันน่ะแต่ว่าเธอก็ไม่ไว้ใจเท่าไหร่เพราะว่าเธอรักแค่พี่สาวของเธอ แบบนางก็คลั่งรักอะแต่พอรู้ว่าพี่สาวตายนางก็แบบมีอาการซึมเศร้าอะแล้วเธอเนี่ยเป็นตัวละครใน Makeness คนเดียวเขาบอกว่าเป็นสาวเซ็กซี่อะไรมาเนี้ยแล้วนางมีคนสนิทด้วยนะ คนสนิทของเธอก็คือ เนโมสกับสแตนฟอร์ดแล้วก็แฮงค์นี่คือสองไอ้สามคนนี้เราวาดตั้งใจแต่บางคนบอกว่าพี่สีผิวครับสีผิวกูไม่ได้เหยียดแต่ก็กูก็วาดแฮงค์แบบสมจริงอะแต่คือ มีเพียงแค่ไอ้สองคนเนี้ย มีเพียงแค่ไอ้ตัว มีเพียงไอตัวเดมอสกับสแตนฟอร์ดที่กูว่าแบบมีผมอะแต่กูก็ไม่แน่ใจอะก็คือ อีเดมอสอะกูหาสีตาแล้วนะก็คือเป็นสีตาสีน้ำตาลไงส่วนไอสแตนฟอร์ดกับแฮงก์กูไม่รู้ว่าจะเอาสีตามุมสีอะไรแต่คือปากท่อนล่างของอีแฮงก์อะกูว่าได้แล้วนะ เพื่อนๆครับ เพื่อนๆครับคือไอตัวละครตัวเนี้ยอย่างสแตนฟอร์ดใช่ไหมก็จะเป็นคน สนิทของเนมอสซึ่งแน่นอนว่าไอตัวของเนมอสเนี่ยรู้จักกับเอเจนต์แล้วก็สนิทกับเอเจนต์มาก แล้วขนาดนี้ว่าเดมอสเหมือนชอบเอเจนต์ขนาดนี้ว่ายื่นบุหรี่ให้สูบอะคิดดูขนาดไหนอะแต่กูว่ามึงคงไม่กล้าสูบให้หลานมึงดูอะ ก็คือเอเจนต์0099 Punthamon เนี่ยคือเราจะบอกว่าเธอเป็นสาวเนวาดานะแต่มีคนบอกว่า ไม่ใช่คนนี่ขอโทษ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 พูดผิด แต่คือเพื่อนๆเห็นตัวละครสาวๆในเนวาดาไหมก็คือพวกเธอจะไม่มีลูกสักคนเลยขนาดอีไวแฮงอะไวแฮงมันยังไม่มีลูกเลยแต่เอเจนต์น่ะนางเป็นคนเดียวเว้ยนางเป็นคนเดียวที่มีลูกหลานเพราะว่า พี่สาวของเธอเนี่ยมีลูกแล้วแล้ว เธออะเหงาแล้วอยากได้หลานสาวมาอยู่แต่เธอกลัวว่าถ้าเธอไปลักพาตัวหลานสาวเนี่ยเธออาจจะถูกเป็นค่าหัวเพราะว่าเธอทำนักฆ่ารับจ้าง ซึ่งเธอได้เก็บลูกบุญธรรมมาเลี้ยงด้วยนะเธอแบบไปหาลูกบุญธรรมมาเลี้ยงซึ่งเธอเขาคนนี้ก็คือ JC โรเบิร์ต JC Punthamon เป็นไงนามสกุลเดียวกันแต่ JC อ่ะมันผมคนละสีกันเลยนะแต่ว่ามันก็คือลูกของเอเจนต์แหละเพราะว่า นะมันมีผมสีชมพูแต่ว่า มันก็คือลูกเอเจนต์เพราะว่า มันไอ้นี่ถึงแม้ว่าผมมันจะคนละสีกับแม่บุญธรรมมันเลยนะแต่ว่ามันก็คือลูกบุญธรรมเพราะว่า ไอ โรเบิร์ตเจซีอ่ะมันเป็นเนวาดาเหมือนกันไงแล้วก็เป็นตระกูลเดียวกับมีนาแล้วก็นามสกุลเดียวกับ มีนาด้วย Punthamon เหมือนกันเลยนะ ซึ่ง Punthamon นะมันแปลความหมายง่ายๆคือพันธมิตรซึ่งเอเจนต์เนี่ยก็คือเธอเนี่ยตอนนั้นที่เหงาๆอ่ะนางแบบนางไม่มีลูกไงแล้วซ้ำเนี่ยอยากเอาหลานมาอยู่เนวาดาแต่ก็ทำไม่ได้อ่ะหลานของเธอคือมีนานะ ซึ่งเธอก็เลยตัดสินใจอ่ะไปที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าใน เนวาดาซึ่งเธอก็ได้เจอกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมีลักษณะผิดปกติซึ่งเดาซิใครเอ่ย เฉลย JC นั่นเอง ซึ่ง JC อ่ะ มันตอนนั้นที่เพื่อนมันร้องไงแล้วแบบ JC ก็แบบมันหนักหัวมึงเหรออะไรวะเนี่ยเซ็นเซอร์ด้วย <laughs> ซึ่งแน่นอนว่า JC พอเธอเห็นเด็กผู้ชายที่มีความผิดปกติอ่ะความจริง JC มันเกิดก่อนมีนานะ ซึ่งเธอก็เลยตัดสินใจรับเลี้ยง JC อ่ะซึ่ง เอเจนต์เธอก็รับเลี้ยง JC จน JC เนี่ยได้อยู่มหาลัยแล้วซึ่ง JC ก็รู้ว่า แม่ของตัวเองเนี่ยแม่บุญธรรมตัวเองเนี่ยมี หลานด้วยมีหลานสาวอยู่ที่ไทย ก็เลยตัดสินใจไปเรียนที่ไทยแทนก็เลยแบบวันว่า มีนาก็ได้เจอกับพี่ชายสุดใจดี ซึ่งก็คือบัก JC นั่นแหละ ซึ่ง มีนาเธอก็รัก JC มากๆ เธอรักโคตรๆเลยนะ ซึ่งเธอก็มีความสุขที่ได้เล่นกับ JC และ JC เป็นคนที่ห่วงเธอที่สุด แล้ว JC อ่ะมันเป็นลูกครึ่งระหว่าง fairy กับพญานาคไง แต่เอเจนต์อ่ะ ซึ่งเธออ่ะมีความสามารถของจระเข้อยู่ ซึ่งไม่แน่ใจว่าตระกูลของมีนาจะมีแต่สัตว์เลื้อยคลานไหมมันมีสัตว์ปีกด้วยหรือเปล่า โอเค เพื่อนๆคงสงสัยว่าพี่เอเจนต์กับดีมอสเป็นอะไรกันเหรอ เป็นได้แค่เพื่อนกันอะเป็นได้แค่เพื่อนกันอะ เจ็บไปทางหัวใจได้ดีมอส ซึ่ง เอเจนต์เนี่ยเธอเป็น สาวยัน ที่แบบว่าเผลอๆนางอาจจะยันเยอะกว่า ไวแฮงอีก ซึ่งสาเหตุที่นางยันเนี่ยก็เป็นเพราะว่า นางไม่ได้ยันกับผู้ชายอะแต่นางยันกับผู้หญิงอะเพราะนางชอบผู้หญิงด้วยกันไง ซึ่ง แน่นอนว่าไอ เอเจนต์เนี่ยเธอก็ สนิทกับเดมอสนะ เพราะว่าเธอชอบคนอารมณ์ดี เธอชอบคนมีความสุข เธอชอบคนขี้เล่น ซึ่งแน่นอนว่าสเปคของมีนาเนี่ยก็คือ อาจจะแบบว่ามีอยู่สองอย่างก็คืออ่ะสเปคมีนามีอยู่สองคนก็คือ คนอารมณ์ดีกับหนุ่ม bad boy ซึ่งไอแซนอะไอแซนแฟนมีนา มันก็จะเป็นสองอย่างเลยเว้ย ระหว่าง bad boy กับ หนุ่มมีความสุขไง ซึ่งแน่นอนว่า มีนาครับ มึงชอบสเปคแบบไหน พี่เพื่อนฟังนะ คือสเปคของมีนาเนี่ยก็คือ เธอชอบ ผู้ชาย bad boy แล้วก็ผู้ชายที่แบบว่ามีความสุขยิ้มแย้ม ก็คือชอบคนอารมณ์ดี ไม่ชอบคนเป็นซึมเศร้าอะไรมาเนี่ย คือเห็นคนยิ้มแล้วแบบมีความสุขตามอะอะไรมาเนี่ย สเปคเพื่อนๆเป็นแบบไหนก็บอกมีนามาด้วยนะ <laughs> บอกสเปคให้เขาฟังอีก ก็ <laughs> ให้ดูตัวละครว่าคือเพื่อนๆสงสัยว่าพี่ทำคลิปนี้ไปเพื่ออะไร <laughs> สาเหตุที่ มีนามาทำคลิปแบบว่า เป็นเอเจนต์ เดมอส สแตนฟอร์ด แฮงค์ แล้วก็ JC To be Damn เนี่ย ก็เป็นเพราะว่าเราจะมาบอกแค่ว่าตอนเนี้ยจะคือมีนาเนี่ย นางจะเกี่ยวกับ Magnet Combat อะแต่ไม่ได้เกี่ยวกับคุดอะเพราะว่า เขาเรียกว่าไงดีอะไอ้คุดอะมันเก่าแล้วไง แต่ก็ มีคนตอนนั้นที่นิวตอมเขาไอเนี่ยเอาเหี้ยเขาทำคลิปอะนั่นแหละ เพื่อนๆคงสงสัยว่าทำไมพี่มีนาลงคลิปช้าจังขณะที่พี่ปิดเทอมแล้วเนี่ย คำตอบก็คือพี่เนี่ยก็คือดินสอของพี่อะมันพังดินสอเขียนปากกาไงแล้วพอพี่ต้องซ่อมอะซึ่ง พอพี่ต้องหาเวลาอะไรมาเนี่ย คือเพื่อนๆฟังมีนานะก็คือ ดินสอปากกาเขียนโทรศัพท์มีนามันพังไงแล้วพ่อของมีนาเลยต้องซ่อมอ่ะเข้าใจนะถ้าที่มีนาลงคลิปช้าก็อย่างเงี้ยแหละ ขอโทษด้วยเพื่อนๆพอดีแม่ของมีนามา <laughs> ซึ่ง เอเจนต์เนี่ยก็คือเธอเนี่ยมีผมสีขาวแล้วก็เป็นสาวชาวเนวาดาซึ่ง เธอเนี่ยสนิทเธอรู้จักเดมอส สแตนฟอร์ด แฮงค์แต่ว่าเธอไม่รู้จักทูบีแดมนะแต่ทูบีแดมอ่ะ มันก็คือไอคนที่ตบหน้าเอเจนต์แหละแต่แฮงค์มันตบเบาๆเองนะเฮ้ย เอเจนต์เนี่ยนางรักเหมือนรักถ้าเธอมีลูกเธอก็รักลูกถ้าเธอมีหลานเธอก็รักหลานอะไรมาเนี่ยซึ่งเธอมีหลานสาวด้วยนะซึ่งก็คือมีนาซึ่ง หลานชายก็อาจจะเป็นแซนก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะเพราะว่าพี่สาวของเธอมีอยู่2คนนั่นก็คือ แม่ของแซนกับแม่ของมีนาก็ไออีกาขาวอีกาดำนั่นแหละซึ่งแน่นอนว่า เจซีเขาเป็นลูกบุญธรรมแต่ว่าเขาแบบเป็นลูกครึ่งระหว่างพญานาคกับแฟรี่ไงส่วนเอเจนต์น่ะเธอเป็นหญิงสาว เนวาดาซึ่ง แขนของเธออ่ะเพื่อนๆอาจจะสังเกตว่าพี่เอเจนต์แขนนางเป็นกระดูกอ่ะ เดี๋ยวเราจะบอกให้ก็คือเอเจนต์เนี่ยเธอมีพลังวิเศษอะไรบางอย่างซึ่ง เธอเนี่ยชาติที่แล้วเป็นไอหญิงสาวในตำนานกุหลาบเลือดจระเข้เว้ย แล้วแขนของนางเนี่ยก็เป็นแขนกระดูกเพศชายซึ่งอาจจะเป็นจระเข้ของนางในชาติที่แล้วก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะ ซึ่ง ไอเดมอส สแตนฟอร์ดแฮงค์เนี่ยกูเดาอ่ะมึงต้องเป็นหนึ่งในครุฑที่ตายแล้วก็มาเกิดไอสัตว์กูก็เดาไปทั่วนะ กูล้อเล่นเพื่อนๆอย่าไปถือสาเลย แต่คือแฮงค์กับสแตนฟอร์ดแล้วก็ เดมอสเนี่ยคือเราวาดแบบตั้งใจอ่ะตั้งใจสุดๆเลยนะคือกูก็ว่าตั้งใจแล้วอ่ะนี่คือกูวาดตั้งใจจริงๆนะเนี่ยตั้งใจขนาดไหนมึงดูกูวาดออกมาเป็นคนอะแต่คือเหมือนแฮงค์กูแบบวาดให้เหมือนคนสุดใส่แว่นตาใส่แมสแล้วแม่ง ยังหล่อคิดดู ซึ่ง คือเอเจนต์เนี่ยเธอก็มีหลานสาวแล้วอะคือไม่เพื่อนแหละเธอกับ ลูกชายบุญธรรมของเธอเนี่ยที่ได้รู้ว่ามีนายังไงซะอยู่กับพ่อต้องไม่ปลอดภัยแน่เธอเลยพาหลานหนีมาอยู่เนวาดาซึ่ง ทั้งที่นางก็ไม่รู้ว่าเนวาดาเนี่ยเถื่อนขนาดไหนและที่นาง ไม่รู้ก็คือ ไอ้แฮงค์อะไอ้แฮงค์เนมอสแซนฟอร์ดอะคือมันอาจจะยอมรับหลานของนางได้แต่มีเพียงทูบีแดมที่รับไม่ได้เพราะว่า มีนาเนี่ยผิวคนละสีกับ เอเจนต์ซึ่ง คือไอ้ทูบีแดมอ่ะมันเหยียดผิวมันเหยียดสีผิวเว้ย ซึ่ง ตอนที่แบบเอเจนต์น่ะนางพาหลานหนีมาอยู่เนวาดาซึ่ง นางก็แบบว่าทั้งดูแลหลานเป็นอย่างดีจะกินอะไรก็บอกน้าได้อะไรแบบนี้ซึ่งมีนาเนี่ยเธอก็เป็นเด็กผู้หญิงที่ว่าเขาเรียกว่าไงอ่ะ เธอมีกินก็กินอะไรมันนี้ซึ่งแน่นอนว่ามีนาเนี่ยเธอก็อยู่กับน้าสาวของเธอในเนวาดาซึ่งพ่อมึงไม่รู้อีโหน่งอีเหน่เลยว่าลูกหนีมาอยู่ในเนวาดามึงคิดดูพ่อมีนาเป็นยังไงอ่ะซึ่งตอนที่กูคุยแชทกับเพื่อนกูอ่ะนั่นแหละก็คือคุยในเฟซนะก็คือ ตอนนั้นน่ะเราเล่าให้ฟังว่าเราบอกความจริงให้เพื่อนเราฟังเว้ยอันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะอย่าพึ่งอะไรนะ ซึ่งเราคุยกับเพื่อนในเฟซก็คือเราคุยกับนิวตอมซิซี่ฮาริสซึ่งตอนนั้นเราคุยกับแล้วตอนนั้นนิวตอมออกจาก เฟซพอดีอ่ะแล้วเราก็คุยกับ ซิซี่กับฮาริสอ่ะแล้วก็เล่าเรื่องของพ่อมีนาว่าทำอะไรมีนาไว้บ้าง พฤติกรรมที่หนึ่งของพ่อมีนาเลยนั่นก็คือขังลูกสาวไว้ ไม่ให้ออกไป เที่ยวสังคมเพราะว่าพ่อมีนาก็รู้อยู่แล้วว่ามีนาไม่ชอบเข้าสังคมแต่แม่งก็ขังมึงจะขังลูกตัวเองไว้ไม่ได้ซึ่งการกระทำทุกอย่างอ่ะซึ่งการกระทำทุกอย่างของพ่อมีนาเนี่ยมันเลวทรามขนาดที่ว่ากูเล่าประวัติของพ่อมีนาให้ฟังว่าพฤติกรรมของพ่อมีนาตอนที่ทำกับลูกสาวเนี่ยเป็นไงฮาริสมันยังด่าเลยว่าพ่อเฮีย เฮ้ยฮาริสมึงด่าพ่อกูเลยเหรอแต่ว่ามีนานางก็รักพ่อนางแหละแต่ว่า พ่อมีนาเนี่ยไม่ได้เจอเอเจนต์เพราะว่าเอเจนต์เป็นนักฆ่าซึ่งถ้าพ่อมีนาเจออาจจะจับเป็นค่าหัวนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่เอเจนต์จะชอบมาหาหลานของเธอในเวลาที่แบบว่าไม่มีใครอยู่นั่นแหละเธอ รับไม่ได้กับสิ่งที่พ่อมีนาทำหรือก็คือการจับมีนาไปทดลองเธอเลยตัดสินใจอยากเก็บมีนามาเลี้ยงเองซึ่งแน่นอนว่า มีนาเนี่ยขาดความอ่อนโยนจากเพศหญิงที่ดูแลเธอซึ่ง เอเจนต์เธอรู้ว่ามีนาเนี่ยขาดความอ่อนโยนที่ผู้หญิงคนหนึ่งต้องดูแลเธอซึ่งผู้หญิงคนนั้นที่คนดูแลมีนาก็คือเป็นแม่ของมีนาแหละจะเสียชีวิตไปแล้วเอเจนต์นางเลยตัดสินใจเนี่ยดูแลหลานของเธอแทนพี่สาวของเธอนั่นก็เท่ากับว่าเอเจนต์เนี่ยเป็นแม่ให้กับมีนาหนึ่งคนเลย นางรักหลานมากคิดดูขนาดไหนอ่ะแบบลักพาตัวหลานไปอยู่กับนางอ่ะในทั้งที่นางก็ไม่รู้ว่าเนวาดามันเถื่อนอ่ะ ซึ่ง เอเจนต์เนี่ยนางก็แบบว่ารักมากๆนะรักหลานของนางอะนั่นแหละขณะที่ว่า เดี๋ยวเราไปหา story นางเลยดีกว่าถ้าไม่ว่าอะไรนะ story นางก็อยู่ในมีมของนางเลย นี่ไง
Blah blah blah.
เดี๋ยววีนาจะ
Glass if you
โอเค ซึ่ง เพื่อนๆไม่ว่าอะไรถ้าวีนาปิดเสียงนะ โอเค ก็คือเอเจนต์เนี่ยนางจะมีอาการหนึ่งก็คือ เอเจนต์เนี่ยเธอจะ ปวดท้องเว้ย เธอจะปวดท้องซึ่ง อาการปวดท้องของเธออ่ะ มันมีชื่อว่าฮีท มันชื่อฮีทจริงๆกูไม่ได้ล้อเล่น อาการปวดท้องเอเจนต์อ่ะมันชื่อฮีทจริงๆ ซึ่ง เอเจนต์เนี่ยเธอก็เลย ไปหาอะไรกินเพื่อแก้ปวดท้องสักหน่อยบางคนบอกเอเจนต์โมโหหิวหรือเปล่าไม่เอเจนต์นางแค่แบบว่าไปสั่งไอ้น้ำเนี่ยมันเป็นยาไง แล้วเธอก็ได้กินน้ำซึ่งแน่นอนว่าเอเจนต์เนี่ยเธอก็กินแล้วเธอก็หายซึ่งแน่นอนว่านางอ่ะเอเจนต์นางชอบสูบบุหรี่ไง แล้วนางอ่ะคือสาวยันที่แบบว่ายันกับพี่สาวนางไงโอเค นี่ไงนี่ตอนที่เจอกับเดมอสครั้งแรกอย่างเงี้ยเนี่ย แต่เอเจนต์แบบมองอะไรเปล่า มองอะไร <laughs> เดมอสเอ้ยเดมอส แล้วเนี่ยก็คือพอคุยกับเดมอสไปสักพักใช่ไหมแล้วอ่ะมีนาขอข้ามไปตอนที่นางอยู่บนรถเลยแล้วกันนะสแตนฟอร์ดมันขับรถ <laughs> ส่วนแฮงก์ก็แบบว่ามันหลับไปแล้วไง ส่วนเดมอสอ่ะมันเหมือนจะมี something อะไรสักอย่างกับเอเจนต์แหละแต่สองคนนั้นมันเป็นได้แค่เพื่อนกันซึ่ง อี <laughs> เขาเรียกว่าไงนะพอเอเจนต์เนี่ยนางได้เล่าเรื่องของหลานสาวตัวเองให้ฟังว่าอายุแค่13ปีแล้วก็เธอเนี่ยอยู่กับบิดาของเธอซึ่งแน่นอนว่า เอเจนต์เล่าให้ฟังว่า เธอเนี่ยมีพี่สาวอยู่ด้วยกัน2คน คนที่หนึ่งเนี่ยก็ คนที่หนึ่งก็เป็นพี่คนที่หนึ่งใส่ชุดสีขาวคนที่สองใส่ชุดสีดำ ซึ่งแน่นอนว่าเอเจนต์นางเล่าพี่สาวประมาณนี้แหละ ส่วนที่พี่สาวของนางเนี่ยนางบอกว่าคนนึงใส่ชุดสีขาวอีกคนนึงใส่ชุดสีดำเนี่ยก็คือเป็นแม่แซนกับแม่มีนาแหละ ซึ่งเธอก็ได้เล่าว่าพี่สาวของเธอสองคนเนี่ยก็ได้แต่งงานกับ ผู้ชายที่เธอรักแล้วก็ได้ออกไข่ออกมา ออกไข่ซึ่งก็นับว่า ได้ฟักไข่ออกมาซึ่งได้ออกไข่ออกมาเป็น ลูกของพวกเธอทั้งคู่ซึ่งพี่สาวคนโตได้ออกไข่ออกมาเป็นผู้ชายส่วนพี่สาวคนกลางออกไข่ออกมาเป็นผู้หญิง ออกไข่เพื่อนๆได้ยินแล้วแบบว่า คงแบบไอ้นี่แน่เลยอ่ะคงแบบ ยังไงเดียพอเดมอสแตนฟอร์ดแฮงค์มันได้ยินแล้วก็ มันสุด very ew มากๆแล้วพอมาถึงห้องเนี่ยเอเจนต์นางอยู่ห้องเดียวกับเดมอสนะซึ่ง นางก็ได้หยิบรูปของหลานเธอก็ได้หยิบรูปของหลานสาวเธอขึ้นมาดูนะซึ่งเธอก็แบบว่า เหมือนจะร้องไห้อะซึ่งเดมอสก็ปลอบใจอะซึ่งความจริงแล้วอะ ไอ เดมอสอะมันกอดเอเจนต์ส่วน แฮงค์เนี่ยที่ส่วน แฮงค์กับสแตนฟอร์ดที่แอบไปดูรูปของหลานสาวเอเจนต์เนี่ยก็คือดูจากอายุแล้วน่าจะเยอะกว่าดูจากอายุแล้วน่าจะ13ขวบอะไรวันนี้ซึ่งมีนาเนี่ยเธออายุแค่13เองนะอย่าไปถือสาอะไรเลย ซึ่ง เอเจนต์เนี่ยนางก็เก่งขนาดไหนที่แบบว่าตัดคอเอเจนต์ผู้ชายอ่ะซึ่ง นางเก่งมากดูสิ <laughs> ซึ่งบางคนอาจจะแบบสงสัยอะถ้าทำไมแบบเอ้ยพี่เอเจนต์ตาหัวใจอย่างงี้นางเป็นสาวยันเหรอใช่เป็นสาวยันเนี่ยเป็นไงลูกชายเธอเก่งไหมนี่ปล่อยผีเสื้อไปสู้ศัตรูอะไรมาเนี่ย ซึ่งเอเจนต์เนี่ยเธอก็จะเป็นประมาณนี้แหละโอเคเดี๋ยวเปิดเสียงเลยแล้วกัน โอ้ยดังไป โอเค อันนี้คือมีมของนางที่เรายังโอ้ยโฆษณาเปรต อันนี้คือมีมของนางที่เรายังทำไม่เสร็จเพราะว่า ปากกาเราพังเว้ย ซึ่งเอเจนต์เนี่ยเพื่อนๆอยากรู้ว่าเอ้ยพี่เอเจนต์ตอนนางอยู่ในโลกนรกเป็นไงหรอ ชุดของนางอ่ะจะขาดเว้ยเสื้อสูทของนางจะขาดแต่จะมีเพียงเสื้อด้านในสีขาวๆที่ไม่ขาดก็ไม่มีสิทธิ์มา horny นางนะส่วนแขนกระดูกนางจะบอกว่ามีรอยแบบรอยขีดข่วนไง ส่วนเพื่อนๆอาจจะรู้ว่าไอ้สามคนนี้ตอนอยู่ในโลกนรกเป็นไง แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันไม่มี ซึ่ง ถ้าบอกว่าเอเจนต์เนี่ยถ้าหากว่าเอเจนต์เนี่ยพามีนามาอยู่เนวาดากับนางแล้วเนี่ยแล้วนางให้สแตนฟอร์ดเดมอสกับแฮงค์ดูแลสรุปอาจจะเป็นได้ง่ายๆก็คือ ไอ้สามคนเนี้ยอาจมีสิทธิ์เป็นน้ามีนาอีกคนได้เลย ทูบีแดมก็มีสิทธิ์เช่นกัน ส่วน JC มีสิทธิ์เป็นเฮียเพราะว่าเป็นลูกของน้า เข้าใจนะ ก็มาบอกข้อมูลอะไรของ agent แค่นี้แหละ แต่ไม่ได้ทำประวัตินางนะ แต่ถ้าทำประวัติจริงๆอ่ะ เราจะ พูดถึงประวัตินางแล้วก็คนที่นางรัก แต่นี่คือเราแค่มาบอกว่า นี่คือคนที่ Mena รู้จัก ซึ่งเป็นตัวละครใน Mechnet ซึ่ง Mena เนี่ยจะเกี่ยวกับ Mechnet Combat และไม่เกี่ยวกับคุณแล้วนะ ก็แค่นี้แหละค่ะสวัสดีค่ะ bye